สวัสดีค่ะ พบกับมื้อนี้จี้กัดซี่เด้อพุ่นน่ะกัดซี่กับพ่อใหญ่ลุงแตงโม
วิดีโอ
<laughs> พบกัน โอ้โดนคักพี่น้องเอ้ยงานแต่งงานอีหยังโอ้ถึงลุงมาถึงอีหยังยากคักค่ะบ่มีเวลาเฮ็ดฮอดคลิป <laughs> เนาะพี่น้องเป็น เอฟ ซี เจกัดซี่คือเก่าเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เจกัดซี่เหมือนเดิมนะคะ เจกัดซี่ก็คิดถึงเดี๋ยวจะมีเวลานะคะก็ไปติดตามเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่กับลุงไปก่อน พาลุงมาเที่ยววัดนะคะ วันนี้
ไม่
ลุงชอบวัดมาก เป็นเป็นอีหยังที่มากหลายนะคะ วัดเออฉันจะไปเที่ยววัดพระกีฬาฉันจะไปเที่ยววัดว่ะเขาบอกเออ ก็เลยพามาวัดอ่ะเขาอยากมาเที่ยวเมืองเก่าเมืองเก่าของกรุงเทพเขาบอกเขามีความแบบใฝ่ฝันที่จะมาเที่ยวเมืองเก่านะคะ พอดีมีเวลาลุงมาพอดีก็เลยพาลุงมาเที่ยวนะหลังแต่งงานดูสิเจกัสซี่ก็พาลุงมาเที่ยววัดนะคะโอ้บรรยากาศก็ดีดีเนาะบรรยากาศดีคักดีแน่โอ้ยเนาะแกบอกว่าที่บ้านฉันนะมีแต่หิมะฉันชอบมากเลยประเทศไทยเขาบอก <laughs> ลุงบอกฉันชอบมากเดี๋ยวฉันเกษียณนะฉันจะย้ายมาอยู่ที่นี่แกบอก <laughs> ทำบ้านหลังน้อยๆแกบอกไม่หลังใหญ่หลังน้อยๆแกบอก <laughs> ลุงแตงโมเอ้ยลุงแตงโมแก่แล้วหลงหลงลืมลืมนะคะ
ไป
เป็น
เดินเดินเดิน
เป็นเอฟ ซี ลุงด้วยดูดิลุงลงแล้วแก่แล้วแก่แล้วหลงลืมชอบหลงลืมตลอดเลยลุงอะเนาะได้เตือนแกตลอดเลยนะคะ
Very nice.
ทุกคนลุงแตงโมน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวก็งอนเดี๋ยวก็ทำหน้าอืม <laughs> ร้อนร้อนหงุดหงิดร้อนก็อมหน้าแบบอืมฉันพอแล้วฉันจะพอแล้ว
โอ้ย จ่ายตังค์ไหม Money
จ ริงเหมาแท็กซี่มาต้องสองพันห้านะคะ
no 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 money
ทุกคนมาจากกรุงเทพอะนั่งแท็กซี่มาพอดีเพื่อนเขาก็ทำงานกันหมดนะคะ เพื่อนทำงานกันหมดเพื่อนเพื่อนก็จะพามาเที่ยวอยู่แต่ลุงมีเวลาน้อยนะ ก็เลยเหมาแท็กซี่มาเลยสองพันห้าจากกรุงเทพมานะเจ๊กซี่ก็ว่าคุ้มอยู่ด้วยค่ะ คุ้มอยู่เนาะคุ้มอยู่พาลุงมาเที่ยวเขาบอกว่าทั้งวันเลยครับ
วันนี้พาลุงฝรั่งมาเดิน
วันนี้ผมให้ทั้งวันเลยเขาบอก
เที่ยววัด พาลุงแตงโม
<laughs> ลุงบอกว่าอ๋อแค่ถึงจะสองวัดเองนะเพิ่งจะเริ่มสองวัดลุงเหนื่อยแล้วทุกคนลุงบอกฉันเดินไม่ไหวแล้ว <laughs> วัดมันก็เหมือนกันนั่นแหละแกไม่รู้ไงว่าวัดมันมีความแตกต่างกันแกบอกว่าวัดมันก็เหมือนกันหมดแล้ว <laughs> นะสถานที่มันไปที่ไหนมันก็เหมือนกันเขาแกบอกว่ามันคล้ายๆกันไปหมดเลยนะคะดูสิแต่มันความสวยงามมากนะสวยงามมากนะแกชอบมากนะคะ ดูดูดูลุงเข้าไปอีกแล้ววัดที่สอง นะ วัดที่สองของอยุธยานะ เจ๊กะซีก็พาลุงมาเที่ยวนะคะ หลังแต่งงานดูดิ โอ้ยแต่งงานผ่านไปด้วยดีค่ะ เจ๊กะซี่ก็จัดเองจัดซุ้มเองทำอะไรเอง เหลือนิดนิดหน่อยๆพาให้ลุงมาทำแกจะได้รู้ว่างานเราแบบว่ามีความสำคัญนะมีแบบฉันได้ลงมือทำนิดหน่อยอะไรเงี้ยลุง <laughs> แกบอกว่าเอ้ยทำอะไรเหนื่อยนิดหน่อยทำไมเธอ เออไปตัดดอกเลานะเจ๊กะซี่ไปเอาดอกเลาเนาะ เนาะแกก็บอก โอ้ยทำไมเธอไม่ซื้อเอาอ่ะอันนี้เออ <laughs> แกบอกโอ้ยซื้อดอกเลามาพี่น้องเอ้ยบ้านข่อยหลายคักดอกดอกเลาหลายหลาย เนาะไม่เฮ็ดซุ้มเฮ็ดอันนั้นงานแต่งเจ้าของไม่ได้บอกเพื่อนเพื่อนเลยเพื่อนเพื่อนก็น้อยใจอยู่ค่ะน้อยใจว่าไม่บอกไม่เชิญ
Baby, baby, you look อะ
จริงๆเจ๊กะซี่จะทำเล็กๆนะคะทำเล็กๆงานแต่ง ทำเล็กๆน้อยๆจัดภายในครอบครัวอะไรเงี้ยแต่ เมืองเมืองค่ะ โอ้ยเศียรพระในต้นไม้สวยสวยเดี๋ยวให้ลุงเก็บบรรยากาศกันถ่ายรูปมาถ่ายเสร็จแล้วก็ลุงก็เดินดูสิคะ
ไปค่ะวันนี้ ไปมาเที่ยววัด
ถ่ายเสร็จแล้วลุงก็เดินแกบอกสวยจริงๆเนาะพระอยู่ในต้นไม้แกบอก
มากรุงเทพ ครั้งที่สองของลุง ค่ะ
เหมือนที่ฉันดูใน YouTube เลยแกบอก <laughs> ในใน Google เลยเขา
มากรุงเทพครั้งที่สองของลุงแต่
search มาไงเขา search มาเขาเจอเนาะเขาก็ถ่ายรูปใหญ่เลยนะคะสวยแกบอกแกชอบแกยิ้มพอใจ
แต่งงาน แล้วก็ รอวีซ่าก็เลยได้มาเที่ยว
แต่เดินไปเดินมาเหนื่อยรู้สึกเริ่มจะเริ่มหน้าจะงออีกแล้ว <laughs> เหนื่อยขาจะลากแล้วคนแก่ก็อย่างนี้แหละเนาะเดินนิดหน่อยก็เหนื่อยค่ะ
เที่ยว อยุธยาเลย กรุงเทพ เบิ่งเบิ่งพาลุงมาเที่ยวเบิ่งวัดอย่างงามงามเป็น
เหนื่อยแล้วก็หอบโอ้ยเนาะ โอ้ย
วัดมหาธาตุ
แกก็สิก็พาแกเดินเดินนิดหน่อยแต่แกบอกฉันจะกลับแล้วนะฉันจะกลับแล้วนะวัดนี้ก็พอแกบอกสองวัด สองวัดก็พอดูสิจริงๆโครงการไว้ว่าจะ
แล้วลุงลุงไปละ
เอ่อแพลนไว้ว่าตั้งสี่ห้าวัดนะทุกคนเนาะเอาจนมืดจนค่ำที่ไหนได้เดินสองวัดเริ่มจะ
มากนะ ลุงมักหลายพามาเที่ยววัด อ๋อฉันถึงไปเมืองเก่าแกบอก
ฉันพอแล้วฉันบอกเธอแล้วฉันจะพอแล้วฉันขี้เกียจเดินแล้วฉันเหนื่อย <laughs> ลุงลุงดูตามแกจะไม่ทันละ
การไปเมืองเก่าเขาบอก กรุงเทพเก่าอ่ะ เลยได้พา ว่างก็เลยได้มา
นะ
ก็จะจัด
ขนาดเหนื่อยแต่เดินไวไวนะทุกคนเกกสีกับยางบ่ค่อยทันดูดิดูดิ
กับข้าว หนักละ
แกเดินดูเลาะสวยแกบอกโอ้ฉันได้มาแล้วแกบอก <laughs> ฉันได้มาแล้วฉันสวยฉันบอกภูมิใจแล้วดีใจแล้วได้ไปเล่าให้เพื่อนฟังแล้วมั้ง
มา กรุงเทพ สวีเดนนะคะ
<laughs> ฉันมาประเทศไทยฉันได้ไปเที่ยววัดที่นี่ที่นั่น <laughs> เขาก็ได้พูดให้เพื่อนเขาฟังนะคะที่สวีเดนนะคะ
ลุงไปก็จะได้ ที่วัดใหญ่ชัยมงคล
โอ้ยเจกสีก็โอ้รอวีซ่าอยู่นะทุกคนรอวีซ่าอยู่แต่งงานแล้ว เออดูสิไปวัดที่ นี่มาถึงวัดที่สามแล้วแกบอกว่าแกเหนื่อยแกแกแกก็ซีพาแกมาวัดที่สามแกก็หงุดหงิดอยู่แต่แกก็เดิน ดูดิวัดอเจ้านะทุกคนวัดอเจ้าดูสิเขาใส่ชุดไทยดูสิน่ารักสวยนะคะ อยากยิงอยากใส่ชุดไทยมากเลยนะมีร้านชุดไทยให้เช่าเต็มไปหมดเลยนะวัดอเจ้าใครที่มานะคะ ขอให้มามาเชิญมาเช่าชุดไทยนะคะใส่รูปสวยๆแต่ลุงก็เหนื่อยเนาะลุงเหนื่อยเจกซี่ก็เลยบ่ใส่ชุดไทยแล้วพี่น้องเนาะเช่าชุดไทยเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่ได้ไปถามร้านนะคะคงไม่แพงหรอกมั้งร้อยห้าสิบสองร้อยเนี่ยแหละค่ะดูสิโอ้ยเช่าชุดไทยมาถ่ายรูปสวยๆในวัดอเจ้านะ
อยุธยา เอ้ ยยังไง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อย
เจ้า
เบิ่งข่อยฮ้อนหลายทั้งดำทั้งแหล่ทั้งขะทั้งดำโอ้ทั้งอ้วนกินดีอยู่ดีดูสิ
สวย
<laughs> ทั้งอ้วน
ใหญ่
<laughs> ลุงมาลุงเลี้ยงดีนะอาหารนี่โอ้ยกินเลยกินเลยแกบอกดูสิโอ้ยดูสิบรรยากาศนะโอ้ยน้องๆนะมาใส่ชุดไทยถ่ายรูปนะคะเก็บบรรยากาศให้ เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศหรือคนที่ยังไม่เคยมานะคะที่อยุธยาเมืองหลวงของเราแต่ก่อนนะคะ
วัดอเจ้าวันนี้เอ้ยเดี๋ยววัดที่สาม
สวยงามนะคะ แนะนำเลยนะคะให้มาเที่ยวนะคะอนุรักษ์ เอ่อประเทศไทยของเราไว้นะคะสถานที่โบราณโบราณนะคะ
อยุธยา อเจ้า มันนี่มาเป็น
ดีดีเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ขอ